สวัสดีครับ
ผม ARTIST ขว้างมะม่วงนะครับผมนะอ่ะและเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะมีหนังที่เข้าโรงไปนะฮะ <laughs> ก็ Moster Hunter นะครับผมก็แบบสดๆร้อนๆเลยนะก็
สู้กันสู้กัน
อย่างเดียวเลยนะฮะไม่สนเนื้อเรื่องนะฮะอ่ะแล้วก็ต้องย้อนไปอีกนะครับเมื่อวันที่เก้าตุลาคมปีที่แล้วนะฮะผมนี่จำได้ดีเลยนะฮะเออไม่สิทุกคนบนโลกจำได้ดีเลยนะครับนั่นก็คือดาบพิฆาตอสูร
เฮ้ย
The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นั่นแหละครับผมนะ <laughs> ทีนี้ผมก็ไม่รู้เป็นไรนะฮะอยู่ดีๆก็ มันก็นึกไอเดียบ้าๆนี่ขึ้นมาได้นะก็แบบว่าเออถ้าพวกทันจิโร่เนี่ยไปอยู่ในโลกของ monster นะฮะมันจะเป็นยังไงก็ คือเค้าโครงมันก็เป็นเหมือนนักล่าปีศาจนักล่าอสูรคล้ายๆกันนะครับผมนะผมก็อ่าจัดเลยฮะลองลองจัดดูเต็มๆในคลิปนี้เลยนะครับผมนะงั้นก็ไปดูกันเลยนะครับ
จัดมาดิ
โอเคครับผมก็ผมจะใช้ตัวละครแค่สองตัวนะฮะนั่นก็คือทันจิโร่และเนสโกะนะครับผมนะแล้วก็ตัวแรกที่เราวาดนี่ก็คือทันจิโร่นะครับผมนะก็ที่กำลังวาดอยู่นี่แหละอ่ะ ในส่วนคอนเซปต์นะฮะ concept design เนี่ยแหละผมจะคงสภาพหน้าตาทรงผมแล้วก็ลายเสื้อไว้แบบเดิมคือเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมก็คือเกราะของนักล่า monster นะฮะในเกมหรือในหนังนั่นแหละฮะแล้วก็อาวุธที่ไม่ใช่ดาบนิจิรินนะฮะแต่เป็นดาบจากกระดูกช้างแมมมอสในเกมนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ ตกแต่งด้วยพื้นหลังลายหมากรุกนะฮะเอ้ยผมพูดไวไปมันยังไม่ถึงช็อตนั้นเลยฮะ <laughs> ก็ คืออันนี้ผมก็จะถ่ายสลับระหว่าง Time Lapse ในแอปแล้วก็เอ่อที่กำลังถ่ายแบบเห็นมือวาดกำลังวาดแบบสดๆนี่แหละครับ อืมแล้วก็ ทีนี้นะฮะมันมืดๆสว่างแล้วก็เพราะว่าผมถ่ายตอนกลางคืนแล้วก็มาถ่ายอีกทีตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะฮะมันก็เลยสว่างมืดๆอยู่อย่างนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็อ่ะตรงนี้นะฮะก็อยู่ในส่วนของการลงเงาแล้วนะฮะคือ ลงสีอะไรเนี่ยมันก็เป็นโทนง่ายๆเลยฮะปกติเลยสีเนื้อสีแดงสีเขียวสีน้ำตาลสีอะไรที่มันเข้ากันคุณก็จับใส่ไปเลยฮะไม่ต้องไปมีหลักการอะไรมันมากนะฮะศิลปะเนี่ย <laughs> นะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยพื้นหลังลายหมากรุกดำสลับเขียวเลี้ยวเข้ามาที่ stroke และไฮไลท์ไล่ขึ้นมาด้วยสีเขียวเสร็จแล้วครับทันจิโร่ในชุดนักล่า monster ของเรานะครับผมก็อย่าลืมกดนู่นนี่นั่นนะฮะ like share sub ของเรา ตัวต่อมานะครับผมเนสโกะนะครับ <laughs> ก็คือผมเนี่ยฮะมีปัญหากับการวาดผู้หญิงเป็นอย่างมากบวกกับที่วาดมุมลบสี่สิบห้าองศาไม่ได้ด้วยนะฮะก็ผมก็เลยใช้แอปขึ้นหุ่น Easy Poser ขึ้นมานะฮะที่เห็นเมื่อกี้เป็นเหมือนหุ่นดำๆเทาๆหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ตัดเส้นตามลำตัวนะเอาแค่ส่วนของ Anatomy ก็พอแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมฝ่ามือที่ติดไฟอยู่เนี่ยก็อ่าแยกไปทำต่างหากเองนะครับผมนะแล้วก็ จากนั้นผมก็ลงสีตัดเส้นอะไรปกติเลยนะฮะ ง่ายๆตาม step ที่เคยทำนะฮะ โทนสีอะไรก็เหมือนในการ์ตูนนะฮะ แต่ว่าชุดเกราะอาจจะไม่เหมือนนะฮะ ก็อ่ะมีเขี้ยวด้วยนะ มีเขี้ยว เอ้ยไม่ใช่เขี้ยว มันเป็นเล็บนะฮะ เรียกว่าเล็บ มันคือเล็บเหยี่ยวนะฮะ อืม เล็บเหยี่ยวสีทองนะครับผม อ่ะ ย้อนกลับไปที่ Easy Poser นิดหนึ่งนะฮะ คือมันเป็นแอปขึ้นหุ่นขึ้นโครงนั่นแหละฮะ ที่เราสามารถดัดกระดูกมันทำให้ตัวละครทำท่าทางไหนก็ได้ ฝ่ามือแบบไหนก็ได้นะฮะ เอียงตาเอียงอะไรไปได้หมดเลยนะครับ แล้วมันก็ช่วยให้วาดรูปไวขึ้นนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปร่าง Anatomy เองนะ
เฮ้ย
คือมันดี คือมันดีแหละ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ คือ
เฮ้ย
ไม่รู้เป็นไรผมไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้แอปขึ้นหุ่นพวกนี้เลย คือแบบแทบไม่ได้ใช้นะฮะ ไอ้ทันจิโร่เนี่ยสังเกตคือผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็ช่างมันฮะ เสร็จแล้วรูปของเรานะฮะ ทันจิโร่ เอ้ยไม่ใช่ทันจิโร่ เนซึโกะนะฮะผมนะ เนซึโกะจังนะครับผมก็เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ไปดูภาพเต็มกันได้เลยครับผม
จัดมาดิ
ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ